สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger 2.2 XLT เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2020 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 469,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะ 6 ปี หรือว่า 72 งวดนะ รถสวยไม่ได้ป้ายแดงนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดครับ ไม่เคยชนนะ มาพร้อมแม็กแต่ง หล่อๆเลยครับ สีดำนะครับ ยางก็ดอกล้นๆนะใช้งานได้อีกยาวๆ สายลุยไม่ควรพลาดนะครับ กระจังหน้าฟอร์ดโลโก้แดงหล่อๆครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆฮะน็อตไม่มีขยับ เครื่องเกียร์ปกติแล้วครับขับทางไกลสบายครับ ฝากระโปรงเดิมๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะ สีสันสวยงามๆรอบคันเลยฮะไร้ริ้วรอยไร้ตำหนินะครับ มี roll bar หลัง กระบะแม็กไลเนอร์นะฮะ แม็กไลเนอร์สวยๆฮะ รถไม่เคยบรรทุกของหนักนะครับ แผงประตูสวยๆแล้วกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ วิทยุเครื่องเล่นเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะครับ เกียร์ธรรมดาเบาะเป็นเบาะหนังนะเบาะสภาพสวยแล้วฮะไม่มีขาดไม่มีแตกลายงานนะครับ เบาะคนนั่งก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ ภายในเลี่ยมๆเลยนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ สนใจโทร 061_4432829 ครับ เคสลูกค้าติดแบล็คลิสต์ติดเครดิตเราไม่ได้รับนะครับ